สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับสำหรับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราวของแรงบันดาลใจเราก็ฟังกันต่อเนื่องมาหลายตอนแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นอีกตอนนี้ที่สำคัญก็จะได้น้อมนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้เอามาประดับสติปัญญาฟังกันวันละนิดจิตแจ่มใส วันนี้นโปเลียนฮิลก็เป็น นักการตลาดนักเขียนหนังสือที่มีชื่อเสียงนะของฝรั่งเขาบอกจงมีความใจกว้าง เมื่อท่านแบ่งปันบางส่วนนะที่มีอยู่ให้แก่คนอื่นสิ่งที่เหลืออยู่กับท่านจะเพิ่มเป็นทวีคูณ เขาบอกว่าจงมีความใจกว้างใจเนี่ย มันก็เหมือนกับพื้นที่ถ้าใจแคบมันเล็ก พื้นที่มันน้อยคนก็เข้าไปอยู่ได้น้อยถ้าใจกว้างใจใหญ่ใจกว้างเหมือนท้องทะเลหรือเหมือนแม่น้ำอะไรเงี้ยคนก็เข้าไปได้คนใจกว้างคนก็อยากเข้ามาคบหาสมาคมคนใจแคบคนก็ผ่านมาก็ผ่านไป ใจแคบมองใกล้คิดใกล้ไฟต่ำอะไรเนี่ยคนก็ไม่ชอบแต่ถ้าใจกว้างดีเพราะฉะนั้นนโปเลียนเขาจะบอกว่าจงมีความใจกว้าง เมื่อท่านแบ่งปันบางส่วนที่มีอยู่ให้แก่คนอื่น คือการให้นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่กับท่านจะเพิ่มเป็นทวีคูณ ฟังแล้วก็งงใช่ไหมเรามี100ให้ไป50มันจะเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ท่านสังเกตไหมครับธรรมะในพระพุทธศาสนาเนี่ย นะไล่ไปเรื่อยเลยหลายหลายตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทานศีลภาวนาก็เริ่มที่ทานก่อนใช่ไหม หรือ เรื่องราวของ อะไรบารมี ทานบารมีพระเวสสันดรเนี่ย หรือเรื่องของ ทศพิธราชธรรมก็ทานังนะ ทานังสีลังอะไรจาคังเพราะฉะนั้นมาเริ่มจากทานก่อนใช่ไหมการให้ทานการแบ่งปันเพราะอะไรรู้ไหมทานเนี่ยมันเห็นง่าย ศีลมันยังมองไม่เห็นมันเป็นเรื่องของใจแล้วมันเรื่องของกายเรื่องของใจแล้วภาวนาก็เป็นเรื่องของใจเรื่องอื่นเป็นเรื่องของใจแต่ว่าทานเนี่ยมันเป็นมีเงินก็แบ่งปันได้มีของก็เอาไปให้ได้เหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยตั้งโรงทานทุกมุมเมืองเลยเนี่ยอันนี้ทานนะ ทานจะเป็นวัตถุก็ได้เป็นธรรมะก็ได้นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีใจกว้างเนี่ยเราก็แบ่งปันให้พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปเนี่ยสิ่งที่ให้ไปมันก็จะเป็นของเราเพราะตัวเราทุกวันเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้บ้านเนี่ย เราหยิบออกมาได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราใช่ไหมเวลาไฟไหม้บ้านมีเพชรนิลจินดาเอาออกมาได้ก็เป็นของเรา ร่างกายนี่พระพุทธเจ้าบอกสรีระเนี่ยเวลามันก็เผาผลาญเราอยู่ทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันจากหนุ่มเป็นแก่แก่เป็นอาวุโสแล้วก็สุดท้ายก็ตายจากไปและสิ่งที่เราให้ไปเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกจะเป็นของเราสิ่งที่ไม่ให้ก็จะไม่ได้เป็นของเรา เพราะฉะนั้นคนขี้เหนียวขี้ตืดไม่ยอมให้ทานไม่ยอมอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้บุญได้กุศลอะไรเลยคือบอกว่าไม่ให้ทานแล้วไปรักษาศีล <laughs> มันก็ผิดหลักพระเจ้าวางหลักไว้ทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นจากง่ายทานยังให้ไม่ได้รักษาศีลยิ่งยากใหญ่ภาวนายิ่งยากกว่า รักษาศีลอีกเพราะฉะนั้นนโปเลียนฮิลเขาถึงบอกว่านี่เขาเป็นฝรั่งนะครับ เขาบอกว่ามีความใจกว้างสิ่งที่แบ่งปันไปให้เนี่ยสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยจะเพิ่มเป็นทวีคูณสังเกตไหมครับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย สร้างวัดเชตวันมหาวิหารให้พระเจ้าหมดไปไม่รู้กี่โกดเลย มันก็น่าจะยากจนใช่ไหมแต่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้โสดาบัน ลูกสาวได้สกิทาคามีได้อนาคามีเนี่ยลูกสาวลูกชาย ได้โสดาบันเนี่ยบรรลุธรรมกันเป็นแถวเลยอันนะพอบรรลุธรรมพระเจ้าบอกบรรลุธรรมเป็นไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินการบรรลุธรรมเนี่ยมันมีค่ามหาศาลก็เงินทองมีค่ามากกว่า มหาราชอีกพระเจ้าท่านเปรียบเทียบคำว่าโสดาบันเนี่ย เพราะฉะนั้นอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเสียเงินแต่ได้โสดาบันแต่ไม่ได้ซื้อนะครับฟังธรรมจากพระเจ้าและบรรลุโสดาบัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยจะเพิ่ม ความหมายของนโปเลียนฮิลก็คือท่านก็ยิ่งให้ท่านก็ยิ่งได้ใจมันก็สดชื่น หัวเราะลื่นลบความขมตมในจิตถ้าท่านไม่เห็นแก่ตัวสักน้อยนิดท่านก็จะมีชีวิตสุขสมบูรณ์เห็นไหมครับให้ไปนะครับเกิดมาแล้วไม่มีอะไร สมเด็จโตบอกเกิดมาก็มีแต่ตัวล่อนจ้อนเนี่ยไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกจะไหนเมื่อจะมามือเปล่าเจ้าอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาแต่เราอย่าไปมือเปล่า <laughs> อย่างที่สมเด็จโตท่านว่าควรจะแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับสังคมให้กับคนที่เขาด้อยโอกาสให้คนที่เขามีความต้องการมันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละจะติดตัวเราไปจนภพภูมิข้างหน้าเลยนะครับ นี่ วรรคแรกต่อมาก็จะเป็นสุภาษิตจีนนิดหนึ่งนะครับ สุภาษิตจีนนี้ท่านบอกว่าคุณธรรมของคนมีทรัพย์อยู่ที่การให้เห็นไหมนี่คนละขั้วโลกกับนโปเลียนฮิลเลยนี่จีนนะครับ คุณธรรมของคนมีทรัพย์อยู่ที่การให้ ของคนขาดทรัพย์อยู่ที่ปฏิเสธที่จะขอ ต้องหยิ่งในศักดิ์ศรีด้วย ของคนสูงศักดิ์อยู่ที่การมีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อเพื่อนมนุษย์ คือสูงสักแล้วมาเขย่งขึ้นไปอีกเนี่ยคนข้างล่างมันก็มองไม่ถึงก็เลยไม่เจอกันต่างคนต่างหันหน้าไอ้นี่ก็หันไปนี้ไอ้นี่ก็หันไปนี้ ต่างซ้ายหันขวาหันไม่เจอกันสังคมก็แย่สังคมต้องหันหน้าเข้าหากันใครที่ แย่เราก็ต้องดูแลช่วยเหลือเราจะได้ไปด้วยกันเขาจึงเรียกว่าสังคม เพราะคำว่าสังคมแปลว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ต่อมาในภาษิตนี้เขาบอกว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนต้องคนต่ำฐานะ อยู่ของคนต่ำฐานะอยู่ที่ความสามารถจรรโลงชีวิตให้ราบรื่นแม้แต่คนที่ยากจนคนที่ไม่มีจะกินคนที่ไม่มีอาชีพก็ต้องจรรโลงชีวิตให้ราบรื่นให้ได้คือต้องสู้กัดฟันสู้ ยากจนข้นแค้นหลายคนยากจนมากเลยเกิดมาแต่สุดท้ายก่อนตายเนี่ยร่ำรวยก็เยอะแยะไปนะฮะคนจีนเสือผืนผ่อนใบก็มาร่ำรวยได้เพราะฉะนั้นคนรวยก็อาจจะจนได้เหมือนที่พระเจ้าบอกมามืดไปมืดมามืดไปสว่างมาสว่างไปมืดมาสว่างไปสว่างเห็นไหมหลายคนมามืดแต่ไปสว่างไงพระเจ้าบอกมามืดไปสว่างมามืดก็ยากจน ง่อยเปียเสียขา ไม่มีทุนรอนพ่อแม่ก็ยากจนเรียนหนังสือได้เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้างไม่ได้เรียนเลยก็มี แต่ไปสว่างก็คืออดทนภาคเพียรเก็บหอมรอมริบนะได้เงินทองได้ทำงานค้าขายมีเงินมีทอง แบ่งปันเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมามืดไปสว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสุภาษิตเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบไว้ในสอง ลักษณะก็คือ คุณธรรมของคนมีทรัพย์ก็อยู่ที่การให้มีทรัพย์แล้วไม่ให้ก็ไม่รู้จะมีไปทำไม เพราะมันให้นะมันจะเป็นของเราเนี่ยตามหลักพระพุทธเจ้า ของคนขาดทรัพย์คือปฏิเสธที่จะขอคนไม่มีก็ไม่ขอแต่ทำงานเพื่อแลกกันนะครับคือต่างตอบแทนเอาน้ำเหงื่อเอามือเอาเท้าเอาอะไรต่างๆเนี่ยไปแลกกันบางคนนะไม่มีแขนไม่มีอะไรเลยใช้ขาวาดรูปก็มีใช้ขาเย็บถักปากร้อยก็มีผมเคยดูภาพยนตร์จีนที่เขาเอามาให้ดูก็คือแขนไม่มีใช้ขาสองอย่างทอดไข่เจียวทำอะไรต่ออะไรไปทำนาทำไร่ทำอะไรได้ทุกอย่างเลยไม่มีแขนแต่ว่าเขาทำได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือขาดทรัพย์แต่อย่าขาด หลักการของชีวิตนะปฏิเสธที่จะขอ แต่ก็ทำงานให้คือแลกกว่าจะได้เงินมาก็ต้องแลกสมมติบางคนเนี่ยไม่มีอะไรเขาก็ยังร้องเพลงอย่างวันนี้พกเนี่ยขอทานเนี่ยเขาไม่มีอะไรจะให้เราเขาก็ร้องเพลงเพราะๆแลกกับเรา มีนะครับในเมืองนอกเมืองนาผมไปเนี่ยก็ เปิดหมวกกันแหละเนี่ยก็ให้แลกกันไงไม่ได้ขอฟรีแต่แลกกันบางคนก็ใช้แรงกายแรงใจบางคนก็ใช้ ปากร้องเพลงบางคนก็ไปทำงานเป็นอาสาให้แล้วก็ได้เงินมานี่คือ สุภาษิตของจีนเขา อีกสักบทหนึ่ง อันนี้เป็นฝรั่ง แม็กไลฮาร์ดเขาบอกว่าแสดงบทบาทของคุณให้ดีแล้วคุณจะเป็นอะไรต่ออะไรได้ทั้งนั้นตามที่คุณอยากเป็น แสดงบทบาทของคุณให้ดีแล้วคุณจะเป็นอะไรก็ได้อันนี้สำคัญนะครับ หลายคนเนี่ย เอาเราดูดาราก็ได้ ดารามีใครไหมครับเดินเข้ามาแล้วเป็นพระเอกนางเอกไม่มีหรอกครับ อาจจะเป็นตัวประกอบ อาจจะเป็นตัวนู้นตัวนี้ไปก่อนเขาก็ดูลักษณะท่าทางเข้าท่าเข้าทางแล้วก็ปรับระดับให้ เหมือนเราไปทำงานเขาก็ต้องมีทดลองงาน3 เดือนถ้าผ่านโปรแล้วอ้าวเริ่มตำแหน่งนี้ก่อนตำแหน่งนี้เปิดประตูหน้าต่างล้างห้องน้ำอะไร <laughs> ทำอะไรไปก่อนพอดีขึ้นขยับขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือแสดงบทบาทของคุณให้ดีแล้วคุณจะเป็นอะไรต่ออะไรได้หมด ตามที่คุณอยากเป็น คือเขาให้เป็นบท อย่างจบทหารอย่างผมจบมาเขาให้เป็นผู้หมวดเป็นผู้ฝึกก็ฝึกทหารใหม่ ให้เข้าเวรก็เข้าเวรพอต่อมาเป็นผู้กอง เป็นผู้บังคับกองร้อยเป็นผู้บังคับกองพันผู้บังคับหมวดหมู่อะไรก็ไล่ไปต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีก่อนพอ step ต่อไปการก้าวต่อไปมันก็จะเป็นได้ดีของมันแต่ถ้าเป็นตรงนี้ก็วิ่งไปขอเปิดตรงนู้นวิ่งตรงนี้ไปเป็นตรงนู้น ตกลงไม่ได้ดีแล้วครับแต่ได้มาแต่ไม่ได้ดีก็คือไม่สามารถที่จะทำตรงตำแหน่งตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นกลไกของสังคมก็ติดขัด เหมือนไอ้หัวเทียนไปทำหน้าที่ จ่ายตรงนู้นไอ้น้ำมันไปทำหน้าที่หัวเทียนเนี่ยไม่ได้ นะเครื่องยนต์กลไกก็พังนะระบบกระจายไฟฟ้าระบบอะไรต่ออะไรมันก็ระเบิดเถิดเทิงไปเพราะฉะนั้นเป็นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนายกเป็นประธานาธิบดีเป็นรัฐมนตรีเป็นประชาชนนี่แหละ เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่แหละเป็นให้ดีอย่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าไม่ไปโกงตาชั่งไม่ไปทำอะไรด้วยซื่อสัตย์สุจริต ถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตไม่ว่าอาชีพอะไรมันก็ดีหมดนั่นแหละนะไม่ต้องมาระแวงไว้ใจไม่ไว้ใจเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งดูคลิป นับแบงค์แบงค์พัน20 30ใบมันยังปลอมมาแล้วก็ ใช้เทคนิคเนี่ยที่นับไปแล้วเอ๊ะมันก็ครบนี่ที่ไหนได้มันเอาแบงค์งอไปมันก็นับเป็น2ใบแต่จริงๆมันคือใบเดียวกันเห็นไหมมันก็เป็นเทคนิค หรือว่าไข่ปลอมเดี๋ยวนี้หรือเอาผลไม้ดีๆไว้ข้างบนเอาเน่าๆไว้ข้างล่างเวลาขายก็เอาเน่าๆ ใส่ไปมั่งอย่างสมัยก่อนเราส่งข้าวไปเราแอบเอากรวดมั่งเอาทรายใส่ไปอันนี้ไม่ซื่อสัตย์ เพราะนั้นเนี่ยพวกนี้ทำอะไรก็ไม่เจริญมันเขาก็ได้ครั้งเดียวไง เราไปกิน อาหารโหจานเด็ดเนี่ยจานละพันโหเนื้อปูเนื้ออะไรเนี่ยน่าจะนั่นเนี่ยตามที่เขาโฆษณาว่าพอไปกินจริงกลายเป็นเนื้อปูนี่ว่าแต่เป็นปูอัด <laughs> ซึ่งมันไม่ใช่ปูนะก็โกหกหลอกลวงเขาก็ได้ครั้งเดียว แล้วพวกนี้ก็จะเจ๊งไปเรื่อยเพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เห็นยังครับ เพราะฉะนั้นแสดงบทบาทของคุณให้ดีคุณเป็นพ่อก็แสดงหน้าที่พ่อเป็นแม่แสดงหน้าที่แม่เป็นครูแสดงหน้าที่ของครูเป็นรัฐมนตรีเป็นอบตอบจ.ถ้าเราแสดงบทบาทของเราบทบาทคือหน้าที่ความรับผิดชอบของเรามีอะไรเป็นอะไรทำอะไรทำให้มันดีที่สุด ไม่ต้องบอกโอ้โหพอเป็นอย่างนี้ ผมน่าจะได้ตำแหน่งนี้นะผมน่าจะได้ตำแหน่งรู้ได้ยังไงเพราะเจ้านายเขาเป็นคน พินิจพิจารณาถ้าทุกคนอยากเป็นหมดเจ้านายบอกว่าไม่รู้จะให้ใครเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแสดงบทบาทของเราให้ดีก่อนเมื่อแสดงบทบาทของเราดีได้ในระดับ ข้างล่างข้างบนเขาก็จะดึงขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยขึ้นไปจนกระทั่งบริหารบ้านเมืองมันก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเอานำมาเล่าสู่กันฟัง อีกสัก บทหนึ่งอันนี้ของขงจื้อเขาบอกว่า อย่าเสียใจที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ควรกังวลว่าเราไม่มีความรู้และคุณธรรมสมกับตำแหน่ง อย่าเสียใจว่าไม่มีใครรู้จักเรา ควรพิจารณาว่าเรามีคุณค่าอะไรน่าให้คนอื่นรู้จักบ้างโอ้โหเจ็บปวดนะ ขงจื้อพูดประโยคนี้มาก็คือ ก็คงจื้ออยู่ในการเมืองแข่งขันยุคชุนชิวก็คือต่อสู้กันน่าดูการต่อสู้เหมือนในยุคสามก๊กอ่ะมันก็ต้องใช้คนดีคนเก่งจริงของจริงของปลอมมาไม่ได้นะไปดู ไม่ว่าตั้งแต่กุนซือเสนาบดีกุนซือทหารเอกของไม่ว่าจะโอโฉเล่าปีหรือว่าซุนกวนเนี่ยก็ต้องคัดกันเจ๋งๆทั้งนั้นไม่ใช่ว่าไปดึงใครมามั่วๆไม่ได้ นะบางทีซื้อตัวบ้างบางทีก็แอบไปดึงลูกน้องคนนู้นที่ดีๆมาอ้าวจะให้ตำแหน่งดีเป็นแม่ทัพนายกองอะไรต่างๆเหล่านี้ นะขงจื้อบอกอย่าเสียใจว่าไม่มีตำแหน่งหน้าที่เห็นไหมใคร ไม่ได้ตรงกับตำแหน่งอย่าเสียใจ ควรกังวลว่าเรามีความรู้คุณธรรมสมกับตำแหน่งหรือเปล่าบางคนไม่ได้สมเลยแต่ว่าโอ๊ยจะได้ผมน่าจะได้เป็นเนี่ยบางคนมันไม่เหมาะ นะไม่เหมาะแล้วได้เป็นมันก็เหมือนกับ อะไรอะใส่รองเท้ามันคับอ่ะ <laughs> มันไม่เหมาะกับเท้าเราอ่ะมันใส่ไปมันก็เดินยังเดินไม่สะดวกเลยเพราะนั้นในงานราชการงานหลวงมันก็เดินไม่สะดวกเท่านั้นแหละ หลักการเดียวกันนะฮะ อย่าเสียใจว่าไม่มีใครรู้จักเรา ควรพิจารณาว่าเรามีคุณค่าอะไรคนอื่นรู้จัก ไม่ใช่เดินไปไหนทำไมไม่มีใครยกมือไหว้ทำไมไม่มีใครทักเลยอ้าว ก็เหมือนกันเนี่ยหกยุวกษัตริย์ออกบวชไงของพระพุทธเจ้าเนี่ยตระกูลเดียวกับพระเจ้าศากยวงศ์โกริยวงศ์อ่ะนะหกองค์บวชก็ห้าองค์เป็นพระอรหันต์หมดแล้วไง พระอนุรุทธะพระอะไรจะเป็นหมดแล้วยกเว้น <laughs> เทวทัตไม่ได้เป็นเอ๊ะทำไมเขาพูดแต่คนนู้นไม่พูดถึงเราเลยเนี่ยเทวทัตน้อยอกน้อยใจเทวทัตก็ต้องมาอ่านว่า เรามีคุณค่าอะไรให้คนอื่นรู้จักบ้างเพราะเทวทัตนั้นได้แต่ฌานได้ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลอกพระเจ้าอาชาติศัตรูไป นะตอนนั้นเนี่ย ก็เลยอยากจะเป็นใหญ่แทนพระพุทธเจ้าคิด ในทางไม่ดีกับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นอะไรมันจะได้เป็นนะเขาไม่ได้เป็นสุดท้ายคนอื่นเขาบรรลุพระอรหันต์ไปหมดเทวทัตคนเดียวที่โดนธรณีสูบใช่ไหมตกนรกอเวจีไปซึ่งจริงๆมาด้วยกันแล้ว มาจากลูก กษัตริย์ด้วยกันทั้งนั้นเพราะนั้นเนี่ย เราอย่าไปเสียอกเสียใจนะเราควรว่าดูว่าเรามีอะไรให้คนอื่นเขารู้จักให้คนอื่นเขาทักทายยกมือไหว้ได้เต็มไม้เต็มมือบ้าง นี่ก็เรื่องราวของแรงบันดาลใจที่ น้อมนำเอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยนะครับท่านก็เก็บเล็กผสมน้อยไป อะไรที่เป็นประโยชน์ก็เอาไปใช้อะไรที่มันเห็นว่ามันนี่ยังทำไม่ได้ก็พยายามฝึกเอาเพราะว่าสิ่งที่เอามา น้อมนำสู่เล่าสู่กันฟังก็เป็นของดีๆของนักปราชญ์ราชบัณฑิตในแม้แต่โบราณก็สามารถเอามาใช้ได้สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู